สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับกิจกรรมเขียนตามคำบอกนะครับ ครั้งที่ 14 นะครับ ชุดคำที่ 14 แล้วนะครับ มี 10 คำเหมือนเดิมนะครับ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยฝึกกันมาทั้ง 13 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจกติกาของเราดีกันแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยครูไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มต้นที่คำที่ 1 กันเลยนะฮะคำแรกครับคำแรกคำว่าสะดือ สะดือ สะดือ คำที่สองครับ คำที่สองครับคำว่า เสือ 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 คำที่สามครับ คำที่สามคำว่า ส้ม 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 orange นะฮะผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะคำที่สี่ครับคำว่า เสียบ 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 คำที่ห้าคือคำว่า สู้ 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 นะฮะ คำที่หกครับคำว่า เวลา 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 คำที่เจ็ดครับนักเรียนคำว่า เวียน แปลว่าหมุนไปรอบๆนะเหมือนเราเวียนเทียนนะฮะ เวียน เวียน คำที่แปดครับ คำที่แปดฮะคำว่า เสา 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 คำที่เก้าครับคำที่เก้าคือคำว่า เล่น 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 และสุดท้ายครับและสุดท้ายคำที่10คำว่าลด ลด ลดนะฮะ และนี่คือเฉลยของทั้ง 10 คำในชุดคำเขียนตามคำบอกชุดที่ 14 ครับ เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนถ้าเกิดไม่ทันนะครับ แนะนำว่าให้ stop คลิปนี้ไว้นะครับ และเอาไปดูเฉลยให้เรียบร้อย จนกว่าจะพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ